บงก็พี่น้องเอ้ยเขาน้ำที่นี่นธรรมดาเห็ไห้ตาโนดเรื่องเขา่าเรื่องน้ำนี่อยู่พื้นเลยพี่น้องเอ้ยนี่ให้นาเอาเน่ยโอ้ยบึงเนี่เด้อพี่น้อเยานีดเกี่ยวเข่าก่อนยตจนนาวพี่น้องเอ้ยบัานนี้เรื่องขาลุกน้ที่นี่โอ้ย ออโอ้ยเด็กเกี่ยวทำไมตาตายปวดรอดแล้วนี่ต้องโทษเทวดาหแหละทันเห็ดจังซี่เราปวดได้ปวไ,ไ,ได้เมื่อสิได้ข่าวสามีพอแห้งจนนาวชันล้วนเลยโอ้ยเป็นจะได้เนาะข้าวนา้ำไปนี้เนะาจะจังสิได้กินต<อ>ักอนเนาะน้ำตุ่มเบิดปีนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อข้าวนา้ำเรานี่ยเปนหมดเกี่ยว นี่เบิ้งสิโตเทวดามันเป็น,นยังไงเดี๋ยวนี้เห็นเรื่องพลฟ้า,ากาศนี่เบิ้งสิโตเบิ้งฮัลโูเจ้าสบายดีเบื้องภายนอนี่น้อเบื้อผู้จำนายพระคนนี่แล้วมียังน้อมันเป็นจังไดงเดี๋ยวนี้เรื่องฟ้าเรื่องพลน,นี่นะเฮาที่ว่าเรื่องน้ำท่วมนี่ปีนี้จังไดงมนุษย์มันหน้าไนที่ตายเลยได้หนี่ได้ กสิตกใต้ดีกสิใต้จ้าโอ้คือว่าจังซันแต่นอเทวดาีเนาะคือว่าบ่าบามวนเป็นตะเตะจช่ไดมธิบาดานี่ไงอ้อันนี้ทรมานตะเคียนได้เนาะโอ้มนุษย์มันนาอัปากมินนี่แล้วเบิ้งเขานี่ก็หมดเอาหมดเอาเพื่อจะได้เกี่ยวจนท,ท่วมหมดได้ดีได <บา S 1> ส,สิต้องหอดมือได้เดี๋ยวนี้หขนนาดเรื่องเทวดีรู้สึกว่ามนุษย์มันน่าหนีตายได้ดีไดตากฝ่าตากฝนนี่เจ้า อันนี้เ้กาก็ตกให้ตามกมหาำหนดเนาะเพราะว่าสวงนำนาเ้าตกให้บุตอบุตรเทิงเนาะเ้าขาไปตกประเทศอื่นแต่ข้าศิตกหอกเดือนพกปีนาคุณเจ้าโอ้ยให้ดำอันนี้ให้ตกก้าเลยบ่จังอันนั้นสิเศร้าอันนีตกก้าเลยขันว่าจงสัตนถนัดเทวดาเอ้ยเจ้าแม่แนวมีเขาปลูกกับตกกาได้เด้อโอ้ยเทวดาเอ้ยมาใกล้ๆนี่ก้อสิเตะเลยนะี่นนะมันน่าอันนี้จ่ายเลยได้นี่ได้ น้ำท่วมอันนั้นทงหน้านี่เบื้องเอาเข่านี่จนยังได้ซจำนี่หมดแต่เศร้าวนกับเหนียเนียเมื่อแล้วหนาวนี่ยังแต่เฮา,น,านี่เฮ็ดได้เด้มนุษย์ปนาอันนี้สิตายาได้ <c oughs> นไหนี่บุมีเขากินนี่จะได้เจ้าขันนาวลายจมหนามใตยเลยใช่ไหมเนาะโอ้โว้าวคืนนักเลงเนาะเทวดาีเนาะขันนี้เก่งแถมลงมาเมื่อีนน้กูนี่ยขันซักซิดแท้มามากุสิทตาอยู่นี่คุณสิทตา กูที่าโอ้ยคิดอันนี้เด้อนี่้องนพดคิดคิดเวดามึงอย่าเสกเงได้เด้อเจ้าบัดนี้แล้วเบาเบาแล้วยอมแล้วยอมแล้วแต่ว่าให้เทวดาเบิ้งมนุษย์มนาหน่อยเด้อสิตายแล้วหนีตายหรืได้หนีได้หนาวชันแล้วเมียกับเมื่อแล้วเขาบ่มีเขาสิกินได้ซัำนี่มืดมือมืดเป็นยอมแล้วบัดนี้มันลาบแล้วเบาเบาแล้วบัดนี้เทวดาเอ้ย สักเจ็ดเอลิธเทวดาอยู่นี่เนาะยอมแล้วยอมแล้วบานนี่ให้อันนั้นเบิ่งมนุษย์มาน่าในได้เห็นว่าก็ได้เห็นดูเป็นชาเบิ่งมนุษย์มาน่าอยู่ในพื้นดินในเด้อที่ตายแล้วได้หนีได้เออมึงดาบมึงจืดเว้านี่กูเสียเวล่าบอกนะมึงเป็นเท่าได้เถอะกูไปกินเหล่าดีดอกสำนีแล้วมากินเหล่าก่อนโอ้เทวดากินเหล่ากันเนาะไม่เทวดามักมวนจ้าะจ้ะเอากระย่าเลยท่าน